สวัสดีครับป๋าโกสุริโยบ้านท่าพี่น้องครับ สวัสดีมิตรหมอแคนแฟนหมอลำแฟนสาวน้อยเพชรบ้านแพงสู้คู่สู้คนพี่น้องครับ ส่งงานบอดน้อยครับพี่น้องครับ วันนี้โกครับ รถบัสเข้ามานี่ได้สองคันพี่น้องเลยอยู่ทั้งหลังนอกวัดอีกสองคันครับ แง่กันอยู่หมุนกันอยู่ <laughs> มาอัปเดตสถานการณ์ตอนนี้ครับพี่น้องครับ ขบวนแห่เพิ่นยังบ่ทันได้เข้ามาบ่ทันมีเสียงอีกกระทึกคลึกโครม พระเยโกก็เลยลอย มาอัปเดตสถานการณ์รายงาน เอฟ ซี ครับส่งงานบอดหน่อยครับ เอาด้านหน้าก่อนเนาะพี่น้องเนาะสาดเสือมาแล้วครับ สาดเสือมาแล้วเสือสาดมาแล้วครับพี่น้องครับ เหมือนเดิมแหละครับบริเวณงานก็จำกัด คือเก่าครับจำกัด นี่ครับ ว่านั่นหมอชิดพุ่นละติ <laughs> อ่าพี่น้องเอ้ย แม่นเพิ่นคือเอามากางไว้ คักแท้เพิ่นสินอนเอาแบบ สุดยอดไปแบบแล่นมาก็กาง ลานหน้าเวทีเลยครับนี่ครับ คือจังเลยครับเปนอนอันนี้ครับกะว่าสินอนเบิ่งอย่างเดียวเด้นะครับพี่น้องครับ แม่นคือคักแต่พี่น้อง แต่ออนซ่อนเนาะเอ้า ว่าบ่เป็นล่ะครับปีหนึ่งมีเทื่อหนึ่ง <laughs> นี่ครับ โอ้ย สุดยอดอีหลี แม่นพี่น้อง บรรยากาศครับ ห้าโมงสิหกโมงแล้วพี่น้องครับ แม่นอันใดถึงทั้งเวทีครับพี่น้องครับ ผู้ใดเนาะคือส้มคือเสียมา อ๋อ โอ้เสียนนท์เพิ่นมาแล้ว นี่ครับแม่ รอเครื่องปั่นไฟติดก็สิยก ปลายไฟขึ้นนี่ก็จบบริบูรณ์บานแล้วเด้พี่น้องครับ พร้อมที่ทดสอบกันแล้วเด้ครับมื้อนี้ครับหาวดองๆแล้วพี่น้องเอ้ยครับนานๆที่ครับสี่มื้อห้ามื้อบ่ได้ออกงานครับ แม่ หานมิกบ่ทันได้ลงบ่เลยพี่น้องเดี๋ยวผมซูมให้พี่น้องเบิ่งหานมิกอยู่ไสเนาะ ค่าประลัมพิธีอยู่บ่ แม่พี่น้องหานมิกยังบ่เห็นเลย หานมิกผม อ๋อ หานมิกยังบ่มียังบ่ทันได้ อันนี้ไป เอา รถป้าเอ็ดดีอยู่ไสล่ะบัดนี้หรือเพิ่นเอาไป กางไว้อยู่เทิงหลังประลัมพิธีแล้วบ่พี่น้อง <laughs> พ่อใหญ่โกบ่ทันได้ย่างไปอยู่มารายงานด้านหน้านี่ก่อน หรือเพิ่นเอาไปลอย ตั้งไปหลังเวทีอันฮ้านฮ้านประลัมพิธีนี่บ่ล่ะครับฮ้านประลัมพิธีครับ เอาอัปเดตทางหน้าแล้วพาไปน้องไปเบิ่งทางหลังได้มาเบิ่งว่าเต้นศิลปินอยู่จังใดกินจังใดโอ้มื้อนี้ลงทานหลายพี่น้องครับ มีทั้งหลายสิ่งหลายอย่างครับ เอฟ ซี ก็เอาของกินมาให้เยอะแยะครับอยู่หลังห้างก็ได้บ่จักบักม่วงบักมันครับนี่ครับพี่น้องแหมถามหาไผมันนำหาหาผู้ใดครับ
ทำมาให้ลงครัว
โอ้
คือคน
ให้สู่ขู่สู่คนเอาลงครัวอยู่ทั้งหลังพุ่นล่ะครับแหมพี่น้องกินสู่ผู้สู่คนแล้ววะเอาลงครัวอยู่ทางในแหน่จักหน่อย อันนี้ครับบักม่วงครับมะม่วงแหมสุดยอดนะบักม่วงขึ้นหน่วยใหญ่ครับแต่
แม่สุภาพก็มาบอก
เพิ่นมื้อนี้สิพานำสวดมนต์ครับมาครับผม
เอ๊ะ
อ๋อบักนาว
บักนาวอยู่สวนมันหลาย
บักม่วง โอ้ครัวอยู่ในแหน่จักหน่อยได้ครับ
เออ
ครัวอยู่พี่ครับ
ตะกี้มาหาแต่ฮอดดีฮอดดีไปพัดอยู่
<laughs> อยู่วงสองครับผม
อายุไอ้สองแล้วบ่ได้ไปหามันจักเที่ย
แม่น ครับเฮ็ดจั่งใดบัดนี้บักนาวเยอะแยะเลยมะนาวเยอะแยะ
มีคนหิวซอยบ่
ห่วยจั่งใดล่ะบัดนี้
บ่ได้เอารถเข็นมาบ่ได้เอารถใหญ่มา
อืม เยอะแยะเลยตูรู้นี่ครับพี่น้องเพิ่นเอามาให้แล้วพุ่นปาอำนาจรับเอาอยู่พุ่นหมายว่ารับบ่รับตุกปะใหญ่นี่ว้ายเพิ่นเอาบักนาวมาให้น่ะแหมเพิ่นเอาบักนาวมาให้
นาว
เอฟ ซี แม่น
โลมาให้
แม่นเอามาให้ลงครัวพุ่นเยอะแยะเลยทั้งรถ
ทุกวันทุกวันนะป๋าเนาะ
ทั้งรถ
ทั้งรูปทั้งคลิปเนี่ย
เอา
ขายทุกวัน
ห่วยจังใดนี่ของอีหลาบ่นี่แม่นบ่พี่น้องคืออยู่เด้ของบอสน้อยของบอสโจของเสียนนท์เอาด้านหลังเวทีอันนี้แน่นอนล่ะครับของบอสโจค่ายออก
เราว่ายน้ำ
แหน่เครื่องปั่นอยู่ไสแหน่ผู้ใดอยู่ไสแหน่เต้นพระเอกเต้นนางเอกอยู่ไสแหน่พี่น้อง อืม ผมจำได้แต่เต็นท์สีแดงแค่นั้นแหละ อืม คือบ่เห็น <laughs> อ้าวย่างย่างย่างพี่น้อง เออ เอาเต็นท์พระเอกน้อยพอแล้ว นี่ครับเต็นท์พระเอกน้อยเอา เสียงขบวนแห่บั้งไฟกำลังมาพี่น้องครับ นี่ครับหลังฮ้านจำกัดแบบนี้แหละครับ อยู่ท่ามกลาง อยู่ไสแหน่ แม่นเต็นท์สีเหลืองเต็นท์สี เขียวสนั่นหวั่นไหวอยู่พี่น้อง บ่เห็นแต่เต็นท์สีแดง อื้ออยู่ไสบัดนี้ พี่น้องเห็นบ่ <laughs> นี่ครับ ใต้ตารางใต้เวทีก็เหมือนเดิมครับพี่น้องครับ เอ้า เห็นเต็นท์บอสน้อยกับเต็นท์พระเอกน้อยเรียบร้อยแล้วครับพี่น้องครับ ด้านหลังเวที จำกัดคือเก่าแล้วครับพี่น้องครับ สถานที่ครับมันมีจำกัดก็เฮ็ดตามจำกัดเฮานี้ นี่ครับ แม่พี่น้อง เอ้า อืม เอ้าพี่น้องครับ อัปเดตสถานการณ์ สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ เมืองเลยเมืองเลย อำเภอเมียง ครับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ครับพี่น้องครับพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ อัปเดตสถานการณ์ตอนแลงๆครับทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ ป๋าโก้สุริโยบ้านท่าครับรายงานครับพี่น้องครับ หวัดดีจ้า
ทางนู้นเลยทำให้ทิมเลยชักโครกนะเธอ บอกโอ้ยอุบาทลายเนาะสู บรู
เอาพี่น้องครับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ครับพี่น้องครับ ขอบคุณทุกการติดตามครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ